ททบ ห้า ร่วมกับบริษัทตะวันฉานจำกัด
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนความกล้าคิดกล้าทำของเยาวชนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม เจเล่บิวตี้ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ปุ้มปุ้ย อร่อยเต็มยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
กล้าคิดกล้าทำกรีนยู
กล้าคิดกล้าทำกรีนยู
ปิดเทอมว่างๆแบบเนี้ยทำรายการเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เล่นก็เล่นกันหมดแหละ
อืมอยู่ได้ไงเนี่ย
ว่าแต่เล่นวันละกี่ชั่วโมงอะ
ถามว่าไม่เล่นดีกว่ากี่ชั่วโมงเนี่ย
อืม หักเวลากินข้าวกับเวลานอนนะคะ
เออ
โอ้ยไม่ได้นะเราต้องพักผ่อนบ้าง
โอ้แล้วพี่พลอยล่ะครับ
เด็กกำลังโต
กี่ชั่วโมง ก็
ก็ดูตาสิ
เมื่อวานยังส่ง message มาตอนตีสามไปเลยค่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว่าแต่ที่เล่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเนี่ยเข้า
ไม่หรอก
Web อะไรกันเอาใครก่อน
อืม ใครนะคะใครชอบเข้า Web เด็กดีค่ะเข้ากับหน้ามาก
ว้า ไม่แน่ใจนะ
เออชอบเออชอบเข้า YouTube ไปดูอะไรน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลย
ดู โอ้ใช่ไหม
ไม่ YouTube เขาบล็อกหมดแล้วเขาไม่ดู
อุ้ย รู้ด้วย
โอ้ย
พูดเล่นว่าไม่ดูอะไรแบบนั้นเราเด็กดีใช่ไหม
ชัดเลยค่ะ อืมเอ๊ะว่าแต่บรรยากาศเงาเงาสูงสูงข้างบนน้องไอซ์ของเราหายไปไหนอะคะเนี่ย
เขาก็เห็นไปเปิดอยู่ว่าคลิป YouTube อะไรของเขายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้มันยังไม่รู้ว่า YouTube คืออะไรใช่
ถามว่าตัวเองชอบคลิปอะไรเออใช่ไปเปิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวว่าเขานะเขามีเพื่อน Facebook ตั้งเจ็ดคนน
เจ็ดคน
เจ็
ะ
นะ
ดคนทำไมคนเอาปล่อยปล่อยน้องไอซ์ให้เขาไปทำการบ้านหาว่าคลิป YouTube ที่แต่ละคนชอบเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิดรอเราอยู่แล้วค่ะในช่วง
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
พี่นิดแนะน้องค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
พี่นิดแนะน้อง สนับสนุนโดย บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่นิดพูดถึงเรื่องของพลังงานขยะที่เกิดจากการฝังกลบใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรามาคุยกันต่อค่ะ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของเทคโนโลยีเตาเผาขยะกันค่ะสำหรับเทคโนโลยีเตาเผาขยะนั้นเป็นการเผาขยะในเตาที่มีการออกแบบเป็นพิเศษ ให้ใช้กับขยะที่มีความชื้นสูง และมีค่าความร้อนที่แปรผันได้ค่ะ การเผาไหม้นั้นจะต้องมีการควบคุมที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษและรบกวนสิ่งแวดล้อม ต่อไปก็คือเทคโนโลยีผลิตก๊าซเชื้อเพลิงจากขยะชุมชนค่ะ กระบวนการทำให้ขยะเป็นก๊าซโดยการทำปฏิกิริยาสันดาปแบบไม่สมบูรณ์ โดยสารอินทรีย์ในขยะนั้นจะทำปฏิกิริยากับอากาศหรือออกซิเจน และก๊าซเชื้อเพลิง ซึ่งก็จะนำไปผลิตไฟฟ้าหรือให้ความร้อนโดยตรงต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือเทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะค่ะ โดยการนำขยะมูลฝอยมาผ่านกระบวนการคัดแยกวัสดุที่เผาไหม้ ขยะที่ผ่านกระบวนการเหล่านี้ก็จะได้ค่าความร้อนที่สูง และมีคุณสมบัติเป็นเชื้อเพลิงที่ดีกว่า เทคโนโลยีการแปรรูปขยะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เป็นการเปลี่ยนขยะประเภทพลาสติกให้เป็นน้ำมัน โดยวิธีการเผาในเตาแบบไพโรไลซิสค่ะ ด้วยการควบคุมอุณหภูมิและความดัน และใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เหมาะสม ทำให้เกิดการสลายตัวของโครงสร้างพลาสติกนั่นเองค่ะ นั่นคือวิธีการทั้งหมดที่เราได้พลังงานจากขยะนะคะ แต่น้องๆคะ ถ้าหากว่าน้องๆมีของเหลือใช้ที่ยังไม่เป็นขยะ ก็นำกลับมาใช้ใหม่หรือรีไซเคิลนะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณขยะให้น้อยลงค่ะ ที่สำคัญช่วยลดมลพิษด้วยนะคะ พบกันใหม่กับช่วงพินิจแนะน้องในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณวีรศักดิ์ โฆษิตไพศาล ได้เข้าดำรงตำแหน่งกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน โดยจะดำเนินการบริหารจัดการธุรกิจตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี อันเป็นสากลและเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมาย และดำรงรักษาความเป็นเลิศในคุณธรรม อันเป็นคุณค่าพื้นฐานขององค์กรชั้นนำค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ